สวัสดีค่ะทุกคน กลับมากับพิมพ์ที่ช่อง apaly อีกแล้วนะคะ อวดหมาด้วยตาดาน วันนี้นะคะจะพาไป ไปมินิมาร์ท minimart ที่ชื่อว่า gs25 นะคะ เหมือนกับว่าเป็น เขาทำทำ collab อยู่กับคาเฟ่ที่ชื่อว่า Super Matcha นะคะ ซึ่งคาเฟ่เนี้ยเอาอีกแล้วฉันก็คือชอบมาก เพราะว่าเขาขายอะไรตามชื่อ ชื่อว่าคาเฟ่มัทฉะก็ต้องขายมัทฉะถูกไหม super matcha ต้องขายมัทฉะแน่นอน มีหลากหลายเนาะแล้วก็มีขายผงมัทฉะของตัวเองด้วย ซึ่งมัทฉะเขาเนี่ยค่อนข้างราคาสูงเนาะเพราะว่ามันเป็นมัทฉะที่แบบรู้สึกว่าเขาทำแบบคุณภาพดีอะแบบว่ามันออร์แกนิกมากๆอะนะคะ ทีนี้ตอนนี้เขาทำ collab อยู่กับ gs25 เขามีผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆเลย คือของกินที่ลองนึกดูว่าถ้าเกิดขายในมินิมาร์ทเนี่ย gs25 เป็นมินิมาร์ทนะคะ นอกจาก เซเว่น ซี ยู นะคะ ก็จะมี gs25 ซึ่งเป็นมินิมาร์ท ลองคิดดูว่ามินิมาร์ทเนี่ยเขาจะขายอะไรได้บ้าง สิ่งที่เขามีก็คือไอติม อ่า ขายในมินิมาร์ทไง แล้วก็มี เออเขาเรียกว่าอะไร มัทฉะลาเต้ที่อยู่ในแก้ว แล้วก็มีเป็นเค้ก เค้กโรล แล้วก็มีเป็น tiramisu แล้วก็มี macaron ได้ลองชิมเค้กโรล ได้ชิม เออเขาเรียกว่าอะไร ไอติมไปแล้วนะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ คือตอนแรกอะคิดว่าถ้าเกิดเขาแบบเอามาขายในมินิมาร์ทอะเขามาทำผลิตภัณฑ์อื่นที่ไม่ใช่แบบของเขาในคาเฟ่อย่างเงี้ย เราอะคิดว่ามันจะคุณภาพแบบไม่เหมือนที่เขาแบบว่าขายในคาเฟ่ป่าวะ จะแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบมัทฉะถูกๆอะไรอย่างงี้ป่าวะอะไรเงี้ย เฮ้ย แต่ไม่ใช่นะ คือลองกินแล้วดูแล้วแบบว่ามัทฉะเขาเข้มข้นนะ เข้มข้นเหมือนกับว่าเขาเข้าใจป่ะเหมือนเขาแบบเน้นเขาคุณภาพเขายังแบบคงเดิมอะไม่ให้เสียชื่อเขาอะเนาะก็คือตอนเนี้ยคาเฟ่ super matcha เนี่ยนะคะ แบบว่าโด่งดังมากมี pop-up store อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือแบบว่า คนแบบเรียกว่าบ้าคลั่งอะกับกับแบรนด์เนี้ย เพราะว่าอร่อยจริงไง แล้วแบบว่าคือแพ็กเกจสวยนะ ตัว branding อะเขาทำดีอะคือเขาทำแบบสีเขียวสดเลยนะ แล้วก็แบบ super matcha อะไรเงี้ย สวยมากคือทำดีมาก เป็นแบบชิคเก๋ in trend นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูไปดูกัน แต่ว่าสิ่งที่กลัวมากๆ การที่จะไปดูเนี่ยนะ คืออะไรรู้ไหมของหมด เพราะว่าพวกของแบบอะอย่างเช่นไอติมอย่างเงี้ยน่าจะมีของอยู่แล้วไอติมหรือว่าลาเต้อะไรเงี้ยน่าจะมีนะคะ แต่ว่าลองคิดดูเค้กอะคือเขาอะไม่ได้แบบเหมือนกับเขาไม่ได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรวางเยอะๆอะเข้าใจปะเหมือนกับว่ามันก็คือหมดมันหมดอายุได้อะเนาะเราก็คิดว่าดีไม่ดีอะเค้ก tiramisu macaron อะไรเงี้ยอาจจะไม่มี เออ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะคะ แต่ว่าเราไปดูกันก่อนว่าถ้ามันมีเราก็จะกว้านซื้อมา เราก็จะกว้านซื้อมาเลย แล้วเราก็จะมาเปิดคาเฟ่ที่เราไม่ต้องไปคาเฟ่ที่ไหน เพราะว่า gs25 เนี่ยใกล้บ้านมาก อยู่ตรงนี้เองแบบห้านาทีถึงนะ แล้วแกดูดิเราแบบว่า ไม่น่าเชื่อแค่ออกไปมินิมาร์ทอีห้านาทีถึงเนี่ย ดูหน้าดิ แต่งหน้าแล้ว แต่งหน้าค่ะนี่ก็คือ ไปคาเฟ่ก็ได้นะ ไป super matcha เลยก็ได้นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เตรียมพร้อม ไปกันเลย ทุกคนเราโชคดีมากนะคะ เราแบบแอบเห็นแล้วว่าของครบเนาะ เราแอบเห็นว่าของเขาครบนะ ก็จะมีนี่นะคะ super matcha latte ราคา นี่สองบวกหนึ่ง สองพันห้าร้อยวอน เอาไงดีเราซื้อสั่งเราซื้อหมดเลยดีปะ สองพันห้าร้อยวอนเหรอ สามอันห้าพัน อ่ะ ไปเลยละกัน เราควรจะไปหยิบ เราควรจะไปหยิบ เอ่อ ตะกร้าไหม ไปหยิบตะกร้าก่อนดีกว่า เราไปซื้อเยอะนะ มาแล้ว จัดไป เดี๋ยวเราก็มาที่ลูกเค้กอ่ะเธอโชคดีมาก คือแบบถึงน้องจะบุบแบบนี้ อ่ะ นี่นะคะ เค้กของเขา ดูดิ มัทฉะแบบ เจมปะ แล้วก็ อันนี้เป็น tiramisu มัทฉะ tiramisu นะคะ นี่ก็สองบวกหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามีแค่อันเดียว โอ้ ยังไง อ๋อ ถ้าซื้อ อ๋อ อุ๊ย เธอ นี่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  เขาบอกว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นเหมือนกับว่า ถ้าซื้อสามอย่างเนี้ย ก็คือสองแถมหนึ่ง อะไรก็ได้ แสดงว่าเนี่ยเราซื้อสองอันใช่ไหม แล้วเราก็จะได้แถมอันนี้ macaron หนึ่งอันเหรอ ใช่ปะ อ่ะ ไป เออ จริงๆด้วย มันเป็น เพิ่งเริ่มวันนี้ เพิ่งเริ่มวันนี้เลย นี่นะคะ ก็สามอันจะได้เจ็ดพันเจ็ดพันสองเนาะ อืม อืม โชคดีมาก โอเค ต่อไปก็คือนี่ค่ะ ตาดา อร่อยมาก มัทฉะช็อกโกนะคะ เป็นโคนแบบ อ่า และสุดท้ายก็นี่นะคะ เป็น คล้ายๆกับเวเฟอร์เนาะ แต่จริงๆเราซื้อไปแล้วที่ บ้านมีอันนึงแล้ว ทุกคนกลับมาแล้ว <laughs> เอาจริงๆปะ ขำตัวเองอะคือตอนที่ไปซื้อก็ขำนะ แต่ตอนซื้อมาวางตรงเนี้ยแล้วอะก็ขำอีก เพราะว่าดูดิ <laughs> คืออะไร ยังยังไม่หมด คือไม่มีมือแล้วนะอะ tiramisu แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นเวเฟอร์ <laughs> แก เอาพยายามพยายาม เอาให้มันครบดิ จะได้เขาจะได้เห็นของครบๆ เออ อะ นี่นะคะ <laughs> แกตลกปะขำอะคือซื้อมาแล้วก็ขำตัวเองว่าแบบ จะกินหมดหรอ ฉันจะกินหมดนี่หรอ จริงๆ แล้วคืออะไรไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ คือจะต้องแบบชิมทีเดียวให้ดูทุกให้ดูทุกอันป้าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราเดี๋ยววันนี้เรากินอันนี้เดี๋ยววันนี้เรากินอันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ป่าเราจะกินให้ดูตอนนี้ <laughs> อ่ะอุ้ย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 เออนี่นะคะ แต่วันนี้เราจะเราจะกินไอติมก่อนเนาะเรียงตามแบบเรียงตามความแบบว่าละลาย นี่นะคะอันนี้ก็คือ super matcha choco เนาะดูดิ บอกแล้วว่า branding อ่ะเขาเป็นไงแบบเขาโลแบบคือเขาสวยนะ คือจริงๆอ่ะ ถึงถึงว่าถึงมันจะไม่อร่อยแต่ว่า branding เขาชนะนะเว้ยถ้าสมมติว่าไม่อร่อย ถ้าสมมติว่าไม่อร่อยนะ แต่พอดีว่าอร่อยคือออร์แกนิกมาก เป็นมัทฉะที่เป็นมัทฉะจริงๆเราจะแกะให้ดูแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คือตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ กี่โมงละทุกคนเย็นยูกี่โมงแล้วลูก ไม่รู้อ่ะ กี่โมงแล้วอ่ะ เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบมันมันคือเวลาอะไรแก เอาจริงๆนะ ผู้หญิงทุกคนอาจจะต้องรู้เว้ยว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาอะไรเป็นเวลาหิวขนม เพราะว่าคือเราอ่ะกินข้าวแล้วนะเว้ย แต่ว่า ก็ยังไงอ่ะ ก็หิวขนมไง คือเรามันต้องมีอะไรอร่อยแบบเข้าปากนิดนึงอ่ะ อ่ะ เป็นอย่างนี้ ดูดูความเขียว อุ้ย พยายามแกะให้สวยที่สุด นี่นะคะ ก็ตรงกลางดูเห็นว่ามันมีช็อกโกแลตข้างใน อ่า แล้วก็นี่เป็นสีเขียวแบบเขียวแบบ ก็เขียวมัทฉะแกมันจะเขียวอะไรก็เขียวมัทฉะเออ อืม รสชาติมันคือแบบเหมือนมัทฉะที่ไม่ใช่แบบว่ามัทฉะแบบทั่วๆไปอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยก็ชาเขียวปะวะ <coughs> ไม่ธรรมดานะโคนเขาเป็นยังไงโคนอาตาพี่คะถามจริงนี่คือแบบสนอง need มากเลยนะอยากกินมาหลายวันแล้ว คือความความไม่สบายเนาะพอเวลาไม่สบายปุ๊บเราจะอยากกินอะไรที่แบบว่าเรากินไม่ได้อะแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งสิ่งที่อยากที่กินไม่ได้เราอยากกิน เพราะว่าอะไรตอนนี้มันมีคือ super matcha คาเฟ่เนี่ยตอนนี้เขามี pop-up อยู่สามที่เอ้ยไม่ใช่ใช่ไม่ใช่สามที่ดีคือเขาจะมีอยู่สามรอบดีกว่า ตอนนี้รอบหนึ่งผ่านไปแล้ว แล้วแบบว่าวันที่เราไปเราไปใกล้ๆแถวที่แบบเขาเขาจัดเขาจัด pop-up เนอะแต่ว่าเราไม่ได้ไป ทีเนี้ยเห็นคนถือแบบถือถุงแบบว่า <clears throat> เหมือนถุงที่แบบว่าเวลาเราซื้อไอติมแล้วเขาใส่ถุงแบบถุงเย็นอะนั่นน่ะเขาคิดว่าพวกเขาซื้อเนี่ยแหละเขาซื้อเนี่ยกลับบ้านเพราะว่าเขาทำ pop-up ที่แบบแบบว่าที่เขา collab อะเนาะที่เขา collab กับ จี เอส อะก็เนี่ยเขาทำ pop-up นั่นแหละ แล้วคนก็ซื้อกันเต็มเลยเว้ยแต่เราอะคืออยากไปมากเพราะว่าในงานอะในงาน pop-up นี้เขาขายนะเขาจะขายพวกว่าของ merchandise อื่นๆ เช่นเสื้อหรือว่าเออถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าชาอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นะเราก็อยากเข้าไปดูใช่ป่ะเพราะว่ามันเขียวหมดเลยเว้ยมีทิชชู่สีเขียวอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันดูแบบว่าเขาทำ branding มาดีอะแล้วเห็นแล้วเราอยากเข้าไปดูไงอยากเข้าไปชมอะไรเงี้ย ทีนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไป เหลือ pop-up อีกสองครั้งถ้าสมมติว่าได้ไปนะคะ ก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูกัน ดูดิ อร่อยมากอะ คือคนที่ไม่ชอบอะ เคยเคยไปกินกับเพื่อนแล้วเพื่อนแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบมัทฉะอะไรอย่างงี้เว้ย ลองให้เพื่อนกิน สรุปเพื่อนแย่งกิน เพื่อนแย่งกินหมดเลยบอกว่าเอออร่อยเนาะอะไรเงี้ย แต่มันจะค่อนข้างหวานนะ อืมหวานเพราะอะไรหวานเพราะช็อกโกแลตเหรอ อร่อยอะ อร่อยมากอะ อร่อยแบบ น้ำตาจะไหลอะ รู้สึกว่าเขาอะคิดถูกมากเลยนะที่เขาขยายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขยายผลิตภัณฑ์เหรอ ขยาย เขาเรียกว่าอะไร ลายเหรอ เออ ขยายลายออกไปแบบว่า ไปในทางที่แบบว่าคนเขาเข้าถึงอะ เข้าถึงแบรนด์เขาอะ แล้วมันก็ยังแบบ มันเด่นมากเลยนะ เอาจริงๆเวลาอยู่บน shelf อะ มันเขียวอย่างนี้เลย มันเขียวแบบเขียวสด เขียวสว่างแบบเด้งออกมาเลยอะ รู้สึกว่าเขาแบบทำดีอะ เนี่ย อวยอีกแล้ว เป็นโรคอวยอะ ทุกคนเรามีอะไรจะบอก จะบอกว่าเราอิ่มมาก แค่ แค่ไอติมหนึ่งนั่นอะอิ่มมาก <sighs> แต่เราจะไม่หยุด เราจะไม่หยุด จะไปต่อ คือจริงๆอะรู้สึกว่าถ้าเรากินตอนอะไรที่มันอิ่มๆอะแล้วเราจะไม่อร่อยถูกปะ เอาไงดี เราควร เราควรจะหยุดก่อนปะ เมื่อกี้ตอนที่กินเสร็จแล้วก็แอบเอา เออ tiramisu กับเค้กโรลไปแช่ตู้เย็นมานะคะ แล้วก็นี้ด้วย <coughs> ไป เราเริ่มไปต่อกับ super matcha latte ยังไงอะเออเฮ้ย เออ ซื้อมาเลยสามอัน เพราะว่ามันซื้อสอง ซื้อสองแถมหนึ่ง เมื่อกี้เฮ้ย บอกไงดีอะ อืม ค่อนข้างเข้มข้นจริงๆเราต้องเขย่าเปล่าอะ เผื่อว่าแบบมีอะไรตะกอนตะกอนป่ะ เฮ้ยเขย่าแล้วอร่อยขึ้น โอ้ my god ทุกคนเขย่าก่อนดื่มนะคะ เดี๋ยวไปเอาแก้วมาก่อนเพื่อที่จะแบบว่า เผื่อว่าเราจะได้เห็นว่าข้างในเขาสีอะไรแป๊บนึงนะ แก้วมาแล้ว เปิดฝานะคะ อ่ะเขามีตรงนี้ให้ จะหกไหมก่อน เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ งอ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ อืม อร่อยอะ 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 มันคล้ายๆแบบ คือจริงๆอะรู้สึกว่าถ้ากินที่ร้านอะอร่อยกว่านี้ เหมือนกับรู้สึกว่ากินที่ร้านอะจะเข้มข้นกว่านี้ แต่ถามว่านี้เข้มข้นไหมเข้มข้นนะ มีความแบบค่อนข้างออกไปทางขมด้วย แต่ว่า กินที่ร้านมันเข้มข้นกว่า ไม่รู้บอกไม่ถูกอะ อ่ะ เราไม่ต้องกินหมดเหมือนตอนที่เรากินไอติมก็ได้เนาะ เรากินอะไรก่อนดี ยังมีนี้อีก เฮ้ยเดี๋ยวลองนี้ก่อนดีกว่า ลองนี้ก่อนดีกว่าอันเนี้ย เราเพิ่งรู้มันเรียกว่าไฮม์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ลองดูนะคะ เปิด คือมันเป็นขนมที่ทุกคนรู้จักกันดีอ่ะ แต่คือตลกมากนะเธอทุกคน ลองดูนะ ถ้าสมมติว่าเราเห็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ ไม่รู้ป่าวว่าว่าข้างในมันคือขนมประเภทอะไร ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่รู้จักว่าแบบไฮม์คืออะไร เราเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเรียกว่าไฮม์ เราก็เรียกว่าขนมแบบเวเฟอร์สอดไส้มาตลอด ตาแดนมาแล้ว เธอดูแพ็กเกจเขาดิ มันแบบทำดีอ่ะ มีทั้งหมดกี่อัน มีทั้งหมด เก้า มีทั้งหมดเก้าแพ็ค นะคะ มา หนึ่ง อ่ะ เรากินนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย อ่ะ ไม่เห็น เนี่ย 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 เรียกว่าอะไรทุกคนภาษาไทย ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเราไม่รู้จริงๆ ที่แบบเวลากินเราต้องแบบว่า เหมือนบางคนจะกินแบบ กินแบบทีละทีละครึ่งอะแบบแยกมันออกมาแล้วก็กินอะ เข้าใจใช่ปะ เนี่ย วิไม่กล้าแยกอะ อืม คืออะไรรู้ไหมทุกคน มันมีความมัทฉะมากเลย คือมัทฉะนะ แต่ว่า มันมีความนมด้วยอะ ทุกคนเคยกินปะที่มันแบบอันนี้แหละนะ แต่ว่าเป็นรสนมอะ ที่มันเป็นสีขาวข้างในใช่ปะ แต่อันเนี้ยเป็นรสมัทฉะผสมนมเว้ย มันเขียนตรงเนี้ยว่าเป็นแบบมัทฉะ milk cream ก็คือน่าจะใช่เลยอะว่าเนี่ยมันเป็นมัทฉะผสมกับนมอะ อืม อร่อยอะ งงอะ แบบเรากินตอนว่างๆ กินตอนแบบว่านั่งดูซีรีส์ กินแบบว่านั่งดูอูยองอู นั่งดูแบบหวีดผู้ชาย แล้วก็แบบว่ากินเนี้ย มันฟินอะ มันแบบว่ามัน มันแบบ มันกรอบเกลียวอะแก แล้วมันก็หวานหวานอะ อร่อย ถือว่าได้ หืม อิ่มแล้วเนี่ย อิ่มแล้วว่ะ หืม คืออันเนี้ย อันเนี้ยหวานมาก หวานจนแบบว่า หวานจนอันนี้จืดเลยอะ หวานจนอันนี้แบบหายไปเลยอะ เรารู้สึกว่าตั้งแต่กินมาใช่ปะ อ่ะ กินมาสามอย่างอะ รู้สึกว่าเวเฟอร์หวานสุดละ เวเฟอร์หวานมาก แล้วก็ไอไอติมอะรองลงมา แล้วก็อันนี้คือแบบกำลังดี กำลังโอเคเลยอะ จริงๆคือรู้สึกว่า คิดว่าแสดงว่าเขาทำ คิดว่าเขาทำชาได้ดีที่สุดแล้วเนอะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตั้งแต่ที่เราแบบว่ากินมาเนี่ยนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปถึง macaron นะ ยังไม่ได้ไปถึง macaron กับ tiramisu นะ อืม อันนี้เราก็ลองแล้ว อันนี้ข้างในมันเป็นชาเขียวใช่ป่ะ แล้วก็มันก็เข้มข้นเหมือนกันหมด เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่หนึ่งหรือเปล่า มันยังไม่หมดอายุอ่ะ เราค่อยกินวันหลังได้ป่ะ อิ่มมากอ่ะ <laughs> อันนี้หมดวันที่สอง อ่ะอ่ะอ่ะฉันหน่อย ฉันหน่อย macaron ละกัน macaron นะคะ หน้าตาแบบนี้ มีไส้ชาเขียว อ่ะ อลิสาผู้แบบว่าไม่ได้ชอบกิน macaron ขนาดนั้น ลองดู ลองดูว่าจะได้ไหม อุ๊ย เธอ อุ๊ย อุ๊ย เขากินกันยังไงอะ macaron อะ ดู เอาแล้วนะ ถ้ากินอุบาทนิดนึง ไม่นิดอะ ขออภัยใน ภาพที่อุจจาตาด้วยค่ะ คือเราไม่ใช่ชอบกิน macaron ไง เราก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยอร่อยเปล่า หรือจริงๆถ้าเกิดมันอร่อยจะต้องแบบว่า เฮ้ยอร่อย เออจริงๆมันก็อร่อยนะ แต่หวานมากอะเอออร่อยอะ <laughs> สรุปคืออร่อย ฮะ อิ่มอะ กินไปอิ่มไป นี่มันไหลออกมาเลยครีมให้เยอะมากเลย เอาจริงป่ะทุกคน รู้สึกว่าเราคงยังไม่ได้กินมัทฉะไปอีกสักพักอะตอนนี้คือเพิ่งเริ่มเดือนสิงหาใช่ป่ะ เดือนหน้า เดือนหน้าแบบ กันยาค่อยไปเริ่มกินใหม่เนาะโอ้โหแบบ เลี่ยนเลยอะตอนนี้คือ เลี่ยนมัทฉะมากแล้ว <laughs> หลังจากนี้ไปนี่ขอพักก่อนนะ เพราะว่าไม่ไหวนะ เราจะกินหมดนี้แล้วคือไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะ คือจริงๆอะข้าวเย็นก็ยังไม่รู้จะยัดเข้าไปได้ป่ะเนี่ย เพราะว่าอิ่ม อิ่มมากแล้วก็เลี่ยนมาก แต่อร่อยนะ อ๋อเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะ อร่อยดี อร่อยดี มัทฉะมาก เข้มข้นแบบว่า รู้สึกถึงความชาเขียวจริง เขาทำดีเนาะจริงๆแล้วอะรู้สึกแบบว่าประทับใจอยู่นะ เขาก็ทำดีนะ ไม่ได้ทำแบบว่ากะโหลกกะลาแบบว่า อุ๊ยทำแค่เนี้ย อุ๊ยปากเลอะ ทำแค่นี้แหละ อะไรเงี้ย ไม่นะคะทุกคน คือเขาตั้งใจทำนะ ดูตั้งใจทำ ทุกคนคะ อยากจะบอกว่า คือจริงๆอะ ที่กินไปเมื่อกี้อร่อยหมดเลยนะ อร่อยทุกอย่างเลย อร่อยมาก แต่ตอนเนี้ย ฉันกินไม่ไหวแล้ว คืออยากจะแบบ พักกับชาเขียวแล้วแบบหยุดก่อน เข้าใจปะ <laughs> ตอนนี้ขอ ขอพัก ขอพักก่อนเธอจะมากินให้ดูใหม่เหลืออีกสองอย่างเนาะ เหลือ tiramisu กับ เออเค้กโรลนะคะ ก็ตอนนี้ขอพักก่อน ไม่ไหวแล้ว เราจะแบบ เราจะเบื่อชาเขียวตลอดกาลแล้ว แต่ว่าเขาอร่อยจริง จบ เราไม่ได้เกลียดเขานะ แต่เราเกลียดตัวเองที่เราทำแบบนี้ โอเคปะ สวัสดีค่ะ เหมือนเปิดคลิปใหม่ไหม <laughs> ขำมาก ฉันขำตัวเองอะแก คืออะไรรู้ปะ รู้สึกว่าจริงๆอะเรานั่งอิ่มไปหลายชั่วโมงมากนะ ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเสร็จใช่ประมาณห้าโมงกว่า แล้วก็นั่งอิ่มมาจนถึงแบบสี่ทุ่มอะคือจริงๆอะอยากกินข้าวมากแล้ว อยากกินอะไรก็เลยแบบไปไปปิ้งหมูเว้ย ไปปิ้งหมูกินเนี่ย แล้วก็แบบว่า คิดในใจว่าแบบว่า เอาไงดีกับการรีวิว super matcha ของเรา เราจะทำยังไงดีคะ เพราะว่ามันยังไม่จบอะมันยังแบบยังกินไม่ยังเหลือเนี่ย เนี่ยอะเมื่อกี้เพิ่งออกจากตู้เย็น ยังเหลือเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้รีวิว เออ ไม่ให้ทำวันนี้ไงต่อ พรุ่งนี้ก็ต้องทำอีกอะไรเงี้ยหรอ เราก็จะอิ่มอีกเงี้ยหรอ ไม่ได้เราก็ต้องอิ่มให้มันหมดวันเดียวเลยถูกปะ อ่ะ นี่นะคะ เราจะมาเปิด อันนี้มัทฉะโมจิโร ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าโมจิเนาะ หรือว่าเพราะว่ามันกลมๆ คือจริงๆอ่ะอันอื่นเขาก็เรียกว่าโมจิโรเหมือนกันนะก็ก็คงเป็นแบบว่าเหมือนเค้กโรธรรมดาแหละ อ่ะ เปิดแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ โมจิโรของเราตาดาหน้าตาเป็นแบบนี้ มีอะไรข้างในด้วยอ่ะ ช็อกโกแลตเหรอ มันมีช็อกโกแลตข้างในเห็นปะ เออ ไม่ธรรมดานะ อ่ะ ลองนะคะ ข้างนอกเป็นเหมือนเป็นช็อกโกแลตเค้ก แล้วข้างในอ่ะเป็นแบบมัทฉะ จริงๆอ่ะเคยกินแล้ว เออแต่เข้าใจเขาโมจิแล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเนื้อเค้กเขาอ่ะ มันจะแบบ เหมือนมันมันเหนียวอ่ะ มันไม่ใช่เหนียวดี จะพูดไงดีมันแบบหนึบอ่ะ คือมันเค้กที่เป็นเนื้อเค้กที่ค่อนข้างแบบแน่นอ่ะ เข้าใจปะ ต้องเข้าใจ ยังไงก็ต้องเข้าใจ เนี่ย เนื้อเค้กเขาอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ได้โป่งๆอ่ะ แกมันแบบว่าหนึบอ่ะ มันหนึบหนึบแล้วข้างในครีมอ่ะก็เป็นแบบช็อกโกแลตอร่อย เอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลต มัทฉะอร่อย เขาเรียกว่า มัทฉะของแบรนด์เนี้ย เราไม่ต้องมีคำถามแล้ว เราไม่ต้องมีคำถามว่าแบบอร่อยเปล่า ไม่ต้องมีนะ ไม่ต้องไม่มีคำถามนี้นะว่าอร่อยเปล่าแกอะไรอย่างเงี้ย มัทฉะเขาอร่อย จบ ตั้งแต่กินมาก็คืออร่อย อร่อยทุกเมนู ยกเว้นว่าแบบหวานไป หรือจืดไปหรือขมไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดตอนท้าย มันแน่นอะ หุยฟ้าร้อง เอายังตกเลยตกเลย ร้อนมาก นี่นะคะ คือตัวเนื้อเค้กมันแน่นเห็นปะอืม มันแน่นมากเลยอะ คือมันอร่อยนะ มันอร่อยมาก อืม อืม เนี่ยเอาไว้กินตอนดูซีรีส์ เนี่ยแล้วตัวมัทฉะมันอร่อย มันเป็นชาเขียวแบบชาเขียว ชาเขียว อร่อยอ่ะ พักก่อน เดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวอิ่มอีก อิ่มแบบ เมื่อกี้คืออิ่มมาก จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเปิด นี่นะคะพอ อันนี้คือ tiramisu <coughs> ยังไม่เคยกินเลยอันเนี้ย tiramisu คือเราไม่สามารถเห็นไม่เห็นไม่สามารถเห็นภาพของ tiramisu ได้เพราะว่าเขามาเป็นกล่องแบบทึบอย่างเงี้ย ดูไม่ออก เนี่ยทึบหมดเลย ก็ดูไม่ออก เขามีช้อนมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช้จ้ะ เพราะอะไร รักโลก แต่ว่าก็ให้มาแล้วอะเนาะ แล้วเดี๋ยวทำไงต่อก็ค่อยว่ากัน อุ้ยสวยมากอะดูดิ เฮ้ย อะไรอะสวยงามอะดูดิ นี่นะคะเขาทำดีมากเลยอะคือขนาดไม่ได้เห็นข้างนอกนะ เห็นเปิดข้างในมาสวยขนาดนี้ อ่ะชิม tiramisu มัทฉะเป็นยังไงไม่เคยกินเลย อ่ะเนี่ยครีม นี่คือครีมเป็นอย่างนี้นะคะ อืม อืม ก็เป็นครีมมัทฉะเข้มข้น นี่ข้างใต้เป็นเค้กนี้ มีเค้กบางๆนะคะ ครีมเยอะส่วนใหญ่เป็นครีมครีมเยอะมากอ่ะไม่ให้เห็นอีก กลัวคว่ำอ่ะ นี่ ดูครีม ครีมเยอะมาก อืม อร่อยนะ ต้องเป็นคนที่ชอบกินครีมอ่ะ เนี่ยเนี่ย แป้งอันเนี้ยก็จะไม่เหมือน ไม่เหมือนแป้งอันนั้นละ แป้งเขาจะคนละแบบกันแล้ว อันนี้มันจะฉ่ำๆแล้วก็แบบว่า นุ่มๆ คืออันนี้จะมีความแบบได้เคี้ยวเยอะอะมีความได้เคี้ยวเยอะกว่า แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนละลายไปเลยจ้ะ เหมือนละลายเข้าปากไปเลยจ้ะ อืม จริงๆแล้ว ถ้าเราไปที่ pop-up ของที่เขาตั้งอยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะมี มีขนมคล้ายๆอย่างเงี้ย อีกหนึ่งอย่าง คือเป็น เป็นเหมือนกับเป็นคุกกี้ที่ ที่ ที่ญี่ปุ่นมีขายที่มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นซองสีน้ำเงินน้ำเงินไม่รู้ ไม่รู้ใครจะนึกออกไหมถ้าเกิดเราเล่าไปอย่างนี้นะ เป็นซองสีน้ำเงินที่เป็นแบบคุกกี้ประกบแล้วข้างในเป็นไส้อะไรสักอย่างอะ คุกกี้แผ่นสี่เหลี่ยมอะที่เขาชอบซื้อเป็นของฝากที่แบบเวลาใครไปญี่ปุ่นต้องซื้อของอันนี้มาต้องซื้อมาฝากอะอันนั้นแหละเหมือนคือลักษณะเป็นแบบนั้น แต่คิดว่าเป็นทำมาจากแบบคุกกี้แบบมัทฉะแล้วข้างในเป็นไส้มัทฉะอะไรแบบนี้นะเดา อันนี้เดานะเพราะว่าเห็นจากรูป แต่ว่ายังไม่เห็นมีขายใน จี เอส นะคะ จะพูดว่าทั้งหมดถ้าเกิดไม่รวมอันนั้นนะที่เรายังไม่ได้กิน ทั้งหมดที่ ที่ที่จะพูดว่าไงที่ชิมมาทั้งหมด ตั้งแต่말차 라떼 ไอติม ช็อกโกแลต เค้ก macaron แล้วก็ tiramisu แล้วก็เวเฟอร์อันนี้นะคะ เอาจริงๆป่ะ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย รู้สึกว่า นี่ค่ะ เค้กชนะ เค้กอร่อยสุด รู้สึกเลยนะ รู้สึกว่าเค้กอร่อยสุดจริง แล้วก็รองลงมาเราให้말차 라떼 รู้สึกว่า말차 라떼แบบดี กิน กินได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่า โอ้ย ฉันจะอ้วกอะไรเงี้ย ไม่ แต่ว่า คือแต่อย่างแต่อย่างเค้กอะรู้สึกว่าเค้กอะต้องแบ่งกินสองรอบนะ เพราะว่าเยอะ อันเนี้ยโอ้แล้วยิ่ง tiramisu อะครีมเน้นๆเลย ถ้าใครชอบกินครีมก็จะแบบชอบนะ แต่ว่าอย่างเรารู้สึกว่าครีมเยอะไปนิดนึงสำหรับเรานะ ครีมเยอะ แต่ว่าถามว่าอร่อยไหม อร่อย มัทฉะไหม มัทฉะ อืม อืม กินให้ดู macaron เป็นคนไม่ชอบกิน macaron แต่รู้สึกว่า macaron ก็อร่อยดี แต่ว่าเฉยๆ อืม แต่ macaron ก็อร่อยนะ อืม เอาเป็นว่าเค้กอันดับหนึ่งลาเต้ matcha latte อันดับสองไอติมอันดับสามแล้วก็ ให้ ให้ macaron อันดับสี่แล้วกันรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคนชอบกิน macaron แต่รู้สึกว่า macaron อันนั้นอร่อย งั้นก็ให้เป็นอันดับสี่ แล้วก็เราให้มี tiramisu อันดับห้าอุ้ยแต่จริงๆ macaron กับ tiramisu มันค่อนข้างแบบ เหมือนกับว่า มันครึ่งครึ่งกลางๆอยู่อะ ให้ให้แบบระดับสี่เท่ากันอะเฮ้ยมันระดับอะไรวะระดับสี่เท่ากันเออแล้วก็ให้อันเนี้ยอันดับห้าเพราะอะไรปะหวานมากสรุปนะคะนั่นแหละ เค้ก เค้กโมจิ อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยแบบกินแล้วกินอีกอะรู้สึกว่าถ้าเกิดต่อไปจะซื้อก็ซื้ออันนี้อย่างเดียวอันหนึ่งก็คือจะ bye bye แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราลองหมดแล้วไงจบแล้วในที่สุดดีใจมากดีใจมากยังอยู่มาหามีเร็ว ยังอยู่มา <laughs> เรียกหมาไม่มาคือรู้สึกว่าเรา complete อะเรา complete ในการรีวิว super matcha ดีใจมาก ก็ขอให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะคะอาจจะไม่กินมัทฉะไปอีกสักเดือนนึงเลยเพราะว่า เราเอียนแล้วเราเรารักมัทฉะมากแต่เราแบบว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมากินมัทฉะทั้งวันขนาดนี้อะไรอย่างงี้เนี่ยยังกินไม่หมดอีกนะคือถ้าเกิดกินหมดก็คือตุยนะจ๊ะคิดเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วแล้วก็จะกินต่อวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันยังไม่หมดเนี่ยไม่ใช่ไม่ดูนะต้องกินต่อวันพรุ่งนี้เพราะอะไรกินไม่หมดไงแก แล้วคืออะไรฉันไม่ได้กินวันนี้แล้วแบบจบนะคือมันแบบว่าเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมถึงแบบว่าไม่กินเบรกเดือนนึงเพราะว่า <laughs> มันยังต้องต่อมันยังต้องต่อเสียดายเนาะถ้าเกิดเราทิ้งไปมันก็เสียดายอืมนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ บาย